สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทิดยาวบ่าวอีสาน มื้อนี้อากาศดีโล่งโปร่งใสนะครับ ทิดยาวว่าสิมาปล่อยน้ำออกจากไฮ่นาจักหน่อย หลังจากฝนตกมาหลายมื้อ ฝนมาเร็วนะครับ น้ำเต็มไฮ่เต็มนาไปเบิดเลยนะครับ ปกติช่วงเวลานี้ก็สิเป็นช่วงเวลาการหยอดข้าวนะครับ แต่ว่าน้ำมันเต็มจั่งซี้ มันก็หยอดบ่ได้นะครับ จำเป็นต้องปล่อยออกให้เบิดไปซะก่อนนะครับ มันจั่งสิหยอดได้เนาะ ให้ดินมันแห้งก่อนนะครับ โอ้โธ่พี่น้อง ปลาบ่อน ป๊าด บ่แม่นปลาลูกบ่น้อนั่นเนาะ มา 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 ไปเบิ่งใกล้ๆ ครับ โอ้โธ่ ปลาลูกอีหลีพี่น้อง เห็นบ่ครับ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง หมู่บักใหญ่ เดี๋ยวผมสิเมือฮับเอาศรีพันยา กับหาแนวมาลองออกซะก่อนนะครับ ปล่อยไว้นี่ สิบ่เสียก่อนบ่น้อเนาะ มาแล้วครับ เอ้า เอาด่างมาลองแล้ว ปลาก็ย้ายหม่องพี่น้องเอ้ย คิดเสียดายอยู่ครับ อยากปล่อยไว้ให้มันใหญ่เนาะครับเนาะ แต่ถ้าปล่อยน้ำออกให้มันแห้งแล้วนี่ก็สิไหลลอไหลล่องไปนำน้ำ หรือบ่ซั้นก็ตายแห้งไปซะเนาะ สู้ลองเอาโลดครับ พอดีเฒ่าแม่ลาวก็จ่มอยากอยู่ สิเอาไปต้อนลาวจักหน่อย ครับพี่น้อง ปลา ได้ออน้อยหนึ่งนะครับ ความแซ่บครับ ความแซ่บ แดงจึ่งขึ่งนะครับ ผู้เฒ่าลาวมักขนาดเลยนะครับ กินรองคอดีนะครับ ปลาน้อยมีแคลเซียมสูง ได้แล้วครับพี่น้อง ปลาลูกคอก ได้ออน้อยหนึ่ง สุดยอดอาหารที่มีแคลเซียมสูง เหมาะสำหรับผู้สูงอายุ สำหรับมื้อนี้ก็สิเอาเมือต้อนผู้เฒ่า เอาเมือต้อนเฒ่าแม่ซะก่อน มาเลย ปลาลูกพ่อ
สิเฮ็ดบ่สิเฮ็ดหยังก่อนเนี่ย
ไปไปเฮ็ดยังมาตัวยังมา อ๋อตัวอยากก็เอามาให้ตัว ไป ได้ของแซ่บมาฝาก เดี๋ยวไปเฮ็ด สู่แม่กินก่อนเด้อครับเด้อ มันคือบ่แจ้งครับ
เออ เฮ็ดออกให้มันอันนั้นได้แต่
ตัวน้อยอยู่แต่ว่าก็ความแซ่บส่ำนี้ อ๋อใหม่ๆสดๆแซ่บดีปานหยัง พี่น้องเอ้ย น้อยๆแต่ว่า มีคุณค่า คุณค่า ผู้เฒ่าอยาก โอ้มันหัวงอก ถ่ายเบิ่งหน้าเอานำแหน่ พร้อมปรุงสุก ส่วนประกอบที่สำคัญครับ ตะไคร้ นะครับซอยลงเลย โอ้บ่หลายโพดว่ะ ผักอีตู่ ภาษากลางเอิ้น แมงลัก ครับ เอาลงเลย มีดอกกระเจียว ดอกกระเจียวเก็บมาแต่ทุ่งนา ว่าสิเลาะหาไปหลายอยู่ มันบ่มีเวลาย้านปลาตายก่อนปลาน้อยไป ก็เลยฟ้าวมาครับ ใส่ลงอันซุอันซุแนวบักพริกบักพริกครับ บ่มีหลายบักพริกใส่หลายบ่ได้ ผู้เฒ่าเลาเผ็ด ใส่น้ำปลาหน่อยหนึ่งครับ ใส่หลายบ่ได้มัน เค็ม ใส่เกลือหน่อยหนึ่งครับ ใส่หลายบ่ได้ สิเค็ม ถ่ายออกมาให้เห็นติดกัน พร้อมปรุงสุกนะครับ สักครู่ หอมห่วยๆพุ่นล่ะพี่น้อง ปิดฝาไว้ปิดฝาหม้อไว้รอให้มันสุก นะครับแล้วมาซิม สุกแล้วพี่น้อง สุกแล้วสุกแล้ว หอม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  มา พอพอพอสุกแล้วสุกแล้ว หอมเป็นตาแซ่บโอ้ยข้าวจ้ำมึงเด้เนาะ สุกแล้วครับพี่น้องบัดพร้อมเสิร์ฟ อาหารพร้อมเสิร์ฟ จะสิ โอ้โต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  เบิ่งรถครับ มามาพี่น้องมามามากินนำกันเด้อวันนี้เด้อเบิ่งเฒ่าแม่เราสิกินได้หลายส่ำใดครับผักก็มีมะเขือ สองหน่วย <laughs> อันนี้ใบพลูคาวว่าซั่นเฒ่าแม่เรากินเป็นประจำนะครับ ใบพลูคาวเฒ่าแม่เรากินเป็นประจำ รักษาสุขภาพแก้หยังก่อนแม่ แก้หยังก่อน
บำรุงเลือดบำรุง
บำรุงเลือดเอา อันนี้ก็มีผักกาดนะครับผักกาดปลูกเองเฒ่าแม่เราปลูกเองนะครับ
แก้
มีใบบัวบกอยู่ข้างแปลงผักนะครับ เอามา กิน กับแกล้มกับ หมกหม้อปลาลูกคอกนะครับ มาพี่น้องมากินนำกันเด้อ ว่าตักข้าวให้เฒ่าแม่ก่อน เราบ่กินข้าวเหนียวจักเทื่อ เรากินแต่ข้าวเจ้าครับ สองถ้วยพอสองช้อนพอ <coughs> ส่วนผมกินกับข้าวเหนียวร้อนๆ แซ่บบ่ แซ่บบ่ กินเอาบ่เกลือ
เป็นมา
ว่ะ อืม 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 อร่อยอร่อย หมกปลาลูกคอก แซ่บบ่ แซ่บ
แซ่บแซ่บ
ครับ ใบบัวบก บ่ได้ยินเสียง บ่มีไมโครโฟนนำเขา แซ่บพี่น้องแซ่บ มะเขือก็ปลูกเอง อยู่ ก่อนจะกินเพิ่นให้เด็ดขวนก่อนถ้าแม่เราถือ สิกัดคาขวนบ่ได้ กัดคาขวนบ่ได้ครับ เนี่ยสิมากัดคาขวนจั่งซี้บ่ได้ ผิดตำราแนวใดผมก็บ่รู้ ให้เด็ดขวนออกก่อนจั่งกินว่าซั้น แซ่บๆๆ พี่น้องเอ้ย ครับครับ ใบภูเขา ผมก็สิกินลองมึง ก็ว่าแซ่บคือกัน กินทั้งควายแงงละบัด
แมงวันมันบ่มัน
ปีหนึ่งมีทีเดียว สำหรับอยู่ทงไร่ทงนานะครับ เอา กินไหม กินคู่มือ
ห่วยคือกูหลายได้มันสิบ่อิ่ม
โอ้
<laughs> จำเอาตัว
จำเอาวะ โอ้ <laughs> ให้จำเอาวะบัดนี้ แซ่บคือเก่าครับแซ่บคือเก่า ถ้าแม่นเราย้านบ่อิ่ม <laughs> จำก็จำตัวเนาะ นี่ว่าได้ นี่ว่าเอาซ้ำนี่บ่ แล้วหาเอาเทื่อละเท่านี้ไหมครับ <laughs> เราย้านบ่อิ่ม ตากินแซ่บๆเลยครับแม่ ผักหนอกนะโอ้มักผักหนอก กิน อ๋อปลา แซ่บอีหลี โอ้ เราซ้อมอยู่ <laughs> เอาเท่านี้ แซ่บๆคือเก่าครับ แซ่บ กุ้งเคยกุ้งเคย ปลาลูกคอกกินหลายบ่ได้เพราะแม่เราย้านบ่อิ่ม นะครับต้อง เอาผักใส่หลายๆ มาพี่น้องมากินนำกันเด้อ หมกหม้อปลาลูกคอกแซ่บแซ่บ เดี๋ยวจำเอาครับบัดคุยบ่ได้
อิ่มแล้วละบาด
อ๋อ เอ้าไม่เอามัน
อิ่มดู
อิ่มแล้ว
เออ
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ยังเรื่องบักหลาย
มัน
แต่ว่ากินหน่อยเดียวว่าอิ่มแล้วซั่น
เกี่ยวอีแม่บัดนี้
<laughs> เผลอไปว่าคุยออกไปยัง ก็อยู่ได้จับมันก็ยังซ่อมอยู่ครับพี่น้องยังซ่อมอยู่ แม่เฮารถเฟรมไปเกิด
หยุดแล้ว
เรือ โอ้สิได้ แบ่งไว้ให้สะดอกครับ ไว้อยู่แถวนี้ ผู้เฒ่าอยากหลายตัวหลายกินหลายก็บ่ได้ เดี๋ยวแบ่งไว้ให้
ว่าแม่นแม่เรากินยาบ่ บ่ไปเอายามา
ว่าในเครื่องท้องเนี่ย อิ่มแล้วเท่านั้น เอา แบ่งไว้ให้ครับ
ลืม
ไว้ให้เรา สิได้จักคาบบ่นี่ สิได้จักคาบ แบ่งไว้ให้ละ มาพี่น้องมาต่อ กันคือเก่าล่ะ เผลอแล้วเผลอแล้ว มันต้องเต็มคำเขามันยังแซ่บ นะ <laughs> เลียวเบิ่งเรา เราอยากบ่อิ่มอยากกินเบิ่งจากเรา ครับ สำหรับมื้อนี้ครับพี่น้อง ได้ ไปลองปลาลูกคอกมาฝากกับแม่ สมดังใจครับสมอยากแต่ว่ากินบ่สม กินบ่สม ครับว่าสิว่าไม่ได้กินแค่นาว่าซั่นแล้วว่า ครับ ก็ตามใจเรานะครับ พวกเขา อยากหลายตัวอยากหลายกินได้ส่ำนี้นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับได้ปลาลูกคอกมาฝากพ่อแม่ สมใจอยากเราแล้วนะครับ กินยาวก็สิกินไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง กินว่าอิ่มพุ่นละ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามรับชม คอยให้กำลังใจนะครับกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม มื้อคลิปต่อๆไปนะครับ สิได้หยังมาฝากพี่ฝากน้อง ได้เบิ่งได้ชมกันครับสำหรับมื้อนี้ทิดยาวขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อ เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสำหรับมื้อนี้ เดี๋ยว สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ